สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง chillgaming กันเองแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเคครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว white Echigo นะครับ ตอนนี้ white Echigo ผมก็พลังอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ สเกลพลังก็ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ก็กรอบทองหมดนะครับ ตัวก็กรอบทองบวกสองนะครับ ก็ไม่ได้โหดขนาดที่แบบฟาดทีแบบตายทั้งตีนะครับ ก็แต่ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองท้าทายก่อนนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟลองดู damage ก่อนว่าประมาณไหนโอเค น่าจะแบบไม่ได้แรงจน damage เป็นล้านนะครับ ก็แต่ก็แรงใช้ได้นะครับ มาดูกันเลย damage จะเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห แปดแสน เกือบล้านนะทุกคน แต่มันก็ไม่ถึงล้าน แต่ก็ถือว่าแรง ก็แรงกว่าเรียวคุยะแน่นอนนะครับ แรงกว่าปู่ด้วยครับ ตอนนี้น่าจะเป็นตัวตีหมู่ในเกมที่แรงที่สุดแล้วนะครับ ของเซิร์ฟไทยนะครับ แค่เฉพาะเซิร์ฟไทย ถ้าเซิร์ฟอื่นก็จะมีแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ โอเค เราไปลองกันที่โหมด arena กันเลยนะครับ โอเค คนนี้แล้วกัน อืม เดี๋ยวจะลองจัดทีมสถานะนะครับ เดี๋ยวจัดทีมสักครู่ เอาสำหรับอิจิโกะเลย ก็คือขนาดนี้ก็ถ้าไม่ติดสถานะก็ <laughs> ตามนั้นครับ ก็ต้องทำใจ โอเค มายุริเปิดไป ติดอัมพาตหน่อย ติดไหม ติด เจ๊ติดอะไรไหม ติดใบหนึ่ง ปู่ติด stun ให้ผมหน่อย ปู่ติด stun ติด stun เอ้ย ติด stun เอ้ย ทุกคน จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้ย ไม่ได้ ทุกคนผมลืม ผมลืมอัพ เอเผ่ามังกรฟ้าให้ของโทชิโร่นะทุกคน เดี๋ยวผมต้องกลับไปอัพก่อน มันจะได้เปิด turn แรกได้นะทุกคน ลืม ก็กดข้ามไปเลยนะครับ กดเลย เอาเป็น refresh ก่อน คนนี้ โอ้โห อันนี้เขาเปิดก่อนนะครับ โอ้โห ค่าพลัง สูสีแต่ว่าความเร็วนี้ห่างชั้นกันมาก อ่า ความเร็วนี้ ไปไกลมากๆเลย โอ้โห อือหือ เร็วกันจัง เจอแล้วทุกคนนี่ เดี๋ยวผมจะ จัดทีมประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่งงว่าทำไมผมเอาโทชิโร่ออกนะครับ ก็คือโทชิโร่ผม ไอสัญลักษณ์ของเผ่ามังกรฟ้านะครับ มันยัง มันยังแค่สองดาวนะครับ ซึ่งทำให้มันเปิด ulti ใน turn แรกไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องจัดทีมแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค มายุริ ulti ไป อัมพาต สองตัว เจ๊ฉีดใบหน่อย โอเคใบหนึ่ง ปู stun หน่อย stun หน่อยนะนะนะ stun stun ไหม โอเค stun หนึ่ง อิจิโกะ ulti โอ้ damage เท่าไหร่ เก้าแสนทุกคน เกือบล้าน อือ โอ้โห ถือว่า damage แรงมาก แรงแบบแรงสุดๆ ทุกคนต่อไปกันเลย โอเค ทุกคนก็จะมี white Echigo อยู่ในทีมทุกคนเลยนะครับ <laughs> คือถ้าสมมุติ ใครมี white Echigo ก็ควรได้เปิดก่อนนะครับ คือตอนนี้ก็ยังอยู่ใน meta speed นะครับ ใครที่ไม่ได้เปิดก่อนจะแบบ ได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีตัวยืนมากครับ ปู ulti stun หน่อยปู stun stun ที่ปู่เขานะครับ ulti ไป นี่ damage เท่าไหร่ โหประมาณห้าแสนนะครับ ฟาดไป โอเคครับ โอ้ ไม่ตายติดบล็อก อิจิโกะ โอ้โห ขนาดตัวเดียวติดบล็อกยังเกือบแสนเลยนะครับเนี่ย คนนี้ speed โอเค มายุริเปิด ulti ไปอัมพาตไหม โอเคครับอัมพาตหนึ่งตัว เจ๊ติดใบหน่อย โอเคใบสองโบสตัน โบสตันสองครับ อึส โอ้ เคมบจิฟาดไปโอเคติดขี้ ฟาดไปอีก อือเบคุยาได้เปิดอันติ ติดบล็อก โอเคครับ ชิวๆเนี่ยครับถ้าเราได้เริ่มก่อนก็จะได้เปรียบแบบมากๆเลยนะครับโอกาสใน one turn kill ก็สูงมากๆเลยนะครับ โอเคไหนมาลองดูกัน โอเค อืม คนนี้ค่าพลังทีมเขาก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยว ผมจะลอง เอาเบียร์คุยะออกนะครับ เพราะว่า จะได้ดูอันติอิจิโกะอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไว้ตรงนี้ โอเค ถ้าสามารถใช้ได้นะ มายุริ อันติ อัมพาต อัมพาตหนึ่งตัวเอ้ยสองตัว เทติดใบหน่อย โอเคโนใบ ไม่นะ สตันไหม โนสตันด้วยทุกคน ฟาดไป โอ้โห ติดใบหนึ่ง ซันสึ นี่เรามาดูกันนะครับว่าอิจิโกะเขาจะแรงขนาดไหน เขาจะแรงกว่าอิจิโกะเราหรือเปล่า มายุริอันติมา โอ้อิจิโกะผมติด อัมพาตซากิเขาฟาดมา โอ้โหอิจิโกะผมเกือบตายอิจิโกะผมน่าจะตายเนี่ยโอ้โห นั่นแหละครับ ป้าผมหิว สลาคิฟโอ้ เจอันติไปติดใบหนึ่งตัว นี่แหละครับ ก็คือ ขนาดนี้เอาเบโคยะออกแล้วครับแต่ที่เราได้เปรียบเขาคือ เราอยู่ turn แรกนะครับคือเราได้เปิดก่อนนั่นเองครับ มันก็จะได้เปรียบแบบสุดๆเลยนะครับ ก็ใน arena ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ รีวิวก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ก็แค่มา test damage กับให้ดูว่า พลังประมาณนี้มันจะโหดแค่ไหน โอเค ใครที่ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย